กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับพวกผม มิชชั่นจี นะ วันนี้เราอยู่กับ Soulworker นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ จุดที่ว่าเป็น map กลางนะ นี่เห็นไหมเป็น map กลาง ก็วันนี้กะว่าจะมาแนะนำการ์ดนะ แต่ก่อนขอขอแนะนำตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขอเข้าวาแป๊บหนึ่งนะ ก็นี่ครับเป็นอีกเมืองหนึ่งนะที่ผมเล่นมาสักพักแล้วก็ผ่านมาเจอนะ แต่บางตัวละครครับผมลองสร้างตัวละครมาแล้วนะ ก็มาเกิดที่นี่เลย ซึ่งมันก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าไอ้วาร์ปทางด้านขวาตรงนี้ครับ ติ๊ดๆวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเฮ้ยติด ติดอีกแล้ว โอเค วาร์ปทางด้านขวานี้จะเปิดให้เล่นนะ เห็นไหม ตอนเวลแรกๆเลยนะสำหรับตัวละครใหม่นะครับ แต่เผอิญว่าแต่ละตัวมันเกิดไม่เหมือนกันใช่ไหมผมตัวที่ผมเล่นเนี่ยก็เกิดอีกเมืองนึง เพราะฉะนั้น ก็ต้อง มา map กลางครับ ผมเรียกว่าเป็น map ตรงกลางแล้วกันนะ มันเพราะว่ามันเป็นสี่ทิศนะครับ สี่เมือง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยังไม่รู้ว่ามันอัปเดตอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะ อนาคตอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติม อันนี้อาจจะ เป็น map อื่นก็ได้นะ อาจจะมีช่องทางอื่นไปก็ได้ ก็สำหรับใครที่เกิดเมืองแรกครับ คุณก็มีวิธีการไปหนึ่ง วิธีแรกนะ วิธีแรกก็คุยกับ
どちらへ向かわれますか？
เอ็น พี ซี คนนี้ครับ ขึ้นคอปเตอร์ไปนะ เห็นไหม จะใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เซนี่นะครับ เมืองอันนี้ก็ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย นะ เว้นแต่เมืองนี้ที่ใช้ สี่พัน นะ เห็นไหม แล้วก็วาร์ปไปนะ หรือถ้าใครยังไม่มีตังก็ คุณอาจจะต้องใช้ฝีมือในการ เป็นนักวิ่งลมกดนิดนึงนะ ในการวิ่งสับ <laughs> นะครับ วิ่งไป เราสามารถวิ่งได้นะ เห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหม มันก็จะมี monster คอยกีดขวางเราอยู่นะ นี่นี่วิ่งไปนะครับ อันนี้ผมวิ่งให้ดูก่อนนะ นี่คุณวิ่งมาตรงนี้เพื่อจะมาเมืองแรกใช่ไหม แต่เจอปัญหาที่ว่าเอ มันทำสูงไว้ทำไมดัก คุณก็อาจจะเจอมอนไล่ตบเอา เพราะฉะนั้นวนครับวน ไม่ใช่ทางนี้นะ อ่า อ่า มอนตบโชว์เลย อ้าวไม่ แดดออก แหม มอนเวลเท่าไหร่เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ โอเค ห้าสิบห้า ไม่ยุ่งแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ขนาดเวลสิบเก้ายังตบเข้าเลย สองสามร้อย ใครอยากสู้ก็ได้นะครับ ทดสอบฝีมือนะ ให้คุณวิ่งมาประมาณตรงกลางก่อนครับ เพื่อที่จะว่าจะอ้อมนะ มันต้องอ้อมตามแมปนะครับเนี่ย แล้วก็วนไป นะ วนพยายามดู minimap ว่า warp ที่เราจะไปอยู่ตรงไหนนะ เห็นไหม มันก็จะบอกรายละเอียดก็แล้วก็จะมีทางขึ้น เห็นไหม แล้วก็วิ่งไป พยายามดู minimap นะครับ จะได้ไม่หลงนะ นี่ เห็นไหม เราก็วนไป อ่า ทีนี้เราก็ถึงเมือง เมืองแรกที่ เอ่อ ที่ผมเกิดแล้วนะ สำหรับคนที่เกิดเมืองแรกแล้วไปเมืองที่สองอาจจะไปง่ายกว่าเห็นไหม ทางมันจะไปง่ายกว่า รู้สึกว่าทางน่าจะ น่าจะเป็นประเภทที่ว่าวนซ้ายนะ เห็นไหม วนซ้ายไป วนซ้ายไปเพื่อที่จะว่าไปอีกเมืองนึงครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะ อ่า ทีนี้ลองเข้าวับเมืองแรกก่อนนะ นี่นะครับ สำหรับคนที่ เอ่อ เล่นกับเพื่อนและเพื่อนเกิดอีกเมืองนึงนะ เราเกิดอีกเมืองนึง ก็มาเจอกันได้แบบนี้ก็ได้ครับ โอเค ไปหัวข้อหลักกันดีกว่านะ โอเค มาเนื้อหาหลักกันดีกว่าครับ เนื้อหาหลักในวันนี้ก็คือเรื่องการ์ดนะ ไออย่างคลิปที่แล้วที่ผมพูดไปคร่าวๆนิดนึงนะ อาจจะมีไม่มาก แต่วันนี้เราจะมาลงเนื้อหากัน เนื้อหาในวันนี้ครับ เรื่องการ์ด การ์ดมีสองประเภทใหญ่ๆ กับอีกหนึ่งประเภทที่งงๆ <laughs> ผมเอาตามความเข้าใจผมนะ งงๆมากเลยไอ้ประเภทอันหลังเนี่ย เอาประเภทแรกก่อนดีกว่าครับ ประเภทแรกคือ Active นี่นะ เห็นไหม Active Active นี่ผมมีอยู่สามอัน Active คือการ์ดที่กดปุ๊บใช้ปั๊บลงดันเจียน อย่าง เอ่อ ที่เคยบอกไปแล้วคือโกเลมกดปุ๊บใช้ออกเสกโกเลมออกมาตุ้มเนี่ยมาเป็นตัวล่อมาเป็นอะไรก็แล้วแต่ สอง นะครับ การ์ด Passive อย่างตัวอย่างอันนี้นะ Passive ก็ติดตั้งไว้นะครับ มันจะทำงานด้วยตัวมันเอง หรือมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราทำกิจกรรมบางอย่างก่อนถึงจะเปิดใช้งานมันนะ ไออย่างตัวอย่างเห็นนี่เห็นไหม คือเราต้องทำให้เกิด Critical ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปิดใช้บัฟของมัน แต่อัตราการติดของมันก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นปะ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งที่ว่า อ่า อย่างนี้ passive อีกอย่างหนึ่งก็คือเลือดเราเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ buff ตามที่มันบอกนะ ปะ ก็ passive ก็ประมาณนี้ แล้วก็การ์ดอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือ scrap ที่งง งงก็เพราะว่ามันได้ อี พี แบบ double แต่ไม่รู้ว่า double มาทางไหน เอาไปลองใน dungeon ต่อยมอนหนึ่งตัวแบบใส่การ์ดและไม่ใส่การ์ดก็ได้ อี พี เท่ากัน ก็เลยงงว่าการ์ดนี้มันทำงานยังไง ก็ถ้ามันติด ผมไม่รู้ว่ามันติดยังไงอะ่ะ เออ แต่ถ้าใส่ไว้แล้วมันได้ double อี พี ก็ใช้เฉพาะตอนที่เราฟาร์มแล้วกันนะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะ โอเค หรือว่าจะเอาไปใช้ในการอัปเกรดการ์ดกันแน่ เออ อันนี้มีความเป็นไปได้ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ลองกันที่หลังว่าในระบบอัปเกรดการ์ดนะ การ์ดทั้งสามแบบก็อธิบายคร่าวๆแล้วครับ ทีนี้เรามาลงลึกกันดีกว่าว่า ความต่างของการ์ดแต่ละระดับเป็นยังไงนะครับ นี่มา ขออนุญาตย้าย ย้ายฉากการ์ดใหม่ โอเค มาเริ่มเดี๋ยวขอหาการ์ดตัวอย่างสักนิดนึงนะ ตัวอย่างตัวอย่าง อ่า ตัวอย่างนี่เป็น นี่ เป็นการ์ดใบนี้นะ ตัวอย่าง การ์ด passive โอเค ดูรายละเอียดที่เขาเขียนไว้นะครับ ก็คือทำการโจมตีมีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ความแม่นยำ สองร้อย มี cooldown สิบห้า วิ อ่า นะ โอเคละ สอง อ่า มาที่ สอง ดาว นี่การ์ดใบเดียวกันเลย เหมือนกันเลยครับ โจมตีปุ๊บ มีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแม่นยำ สองร้อย ภายใน สี่ วิ และก็มี cooldown สิบ วิ อ่า การ์ดเหมือนกัน ความต่างกันเห็นชัด ความต่างกันก็คือ ใบนี้ เห็นไหม ได้ สองร้อย โอกาสติด สี่เปอร์เซ็นต์ ได้ความแม่นยำ สองร้อย โอกาสติด สี่เปอร์เซ็นต์ cooldown สิบห้า วิ กับ สอง ดาวที่ว่า อ่า ได้เหมือนกันโอกาสเพิ่มมากกว่า นะ แล้วก็มี cooldown ที่น้อยกว่า แถมมันเขียนเพิ่มเติมให้อีกว่า สี่ วินาที อันนี้ไม่รู้ว่ามันสคริปต์เกมมันผิดหรือว่าอันนี้เขียนไม่ครบกันแน่ อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ อันนี้เผลอๆอาจจะติดปุ๊บก็ติด สองร้อย ปุ๊บ แล้วก็หายไปเลย หรืออันนี้ติดปุ๊บก็ยังอยู่อีก สี่ วิ อ่า อันนี้ก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็คุณจะเห็นว่าการ์ดที่ สอง ดาวนะครับ มีโอกาสติดเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ cooldown ลดลงนะ เห็นไหม ความสามารถมันเพิ่มขึ้น อีก อีกแบบหนึ่งก็คือการ์ด เอ่อ ฟอยล์วิ่งวับวิ่งวับนะ หรือดาวม่วงนั่นเอง เรียกดาวม่วงก็ได้ หรือจะเรียกว่าการ์ดติดฟอยล์ มีแสงระยิบระยับ อ่า ความสามารถของมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งเลย ไม่ ไม่ใช่เท่าตัวเด็ก นิดนึงนะครับ เรียกว่านิดนึงดีกว่า คือจากอันที่แล้วนะ ที่ว่าโอกาสติด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น เอ่อ ติดฟอยล์เข้าไป เคลือบฟอยล์เข้าไปก็เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแม่นยำ สองร้อยห้าสิบ ใน สี่ วิ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เออ เพิ่มความแม่นยำ สองร้อย ใน สี่ วิ เห็นไหม ความต่างกันแล้ว ต่างกันแล้ว cooldown เท่ากันนะ โอเค เข้ากันนะ cooldown เท่ากัน อันนี้ถ้าเป็นดาวม่วงก็จะบวกมากกว่านะครับ นี่ แล้วก็เออเดี๋ยวก่อนนะไอตัวอย่างหินโอเค golem ใน Active พวกการ์ด Active ก็เหมือนกันนะ ดาวม่วงเห็นไหม golem อยู่อยู่ได้สามสิบวิ พอเป็นดาวม่วงปุ๊บอ่าเห็นไหมอยู่ได้สี่สิบวิแน่เห็นไหมความสามารถเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลย นะ ดีขึ้น นี่เห็นไหมอันนี้เพิ่มสองร้อยเจ็ดสิบห้านะดาวม่วง แต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาก็เพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเห็นไหมความต่าง เห็นไหม คือการ์ด ไม่ใช่ว่าคุณได้การ์ดแบบห้าดาวเปรี้ยงมานะครับนี่อย่างนี้นะผมได้ตัวอย่างไอ้ตัวนี้ห้าดาวนะ บวก เอส วี กับ เอส จี นะครับหก กับ หกเปอร์เซ็นต์ นะทุกๆสิบวิ ถ้าได้พลังแห่งความวุ้งวิ่งวิบวับมาก็จะกลายเป็นเจ็ดกับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสิบวินะโอ้โหต่างกันอย่างกับ พระเจ้าช่วย อันนี้ก็เหมือนกันนะ Attack Speed เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ พอมาขยับไปนี้ปั๊บโอ้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหความต่างเห็นไหมครับ ดาการ์ดม่วงนี่คือแบบ ปึกสุดแล้วนะดีสุดแล้วนะถ้าคุณโชคดีเจอมาแล้วก็ ยิ้มบานๆเข้าไว้นะครับสำหรับ นักสุ่มการ์ดทั้งหลายนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องข้อมูลที่ว่าเรา เกิดมาคนละเมืองจะเจอกันได้ยังไง สอง เรื่องที่ว่า การ์ด มีกี่ประเภทแล้วก็แต่ละระดับนั้นมีอะไรบ้างนะ ก็สำหรับ SoulWorker ในวันนี้ครับขออนุญาต ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกับผม มิชชั่นจี นะเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไม่สามารถเล่นได้แล้ว <laughs> รู้สึกเป็นบ่อยเหลือเกินนะ ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชอบกด LIKE นะครับและก็ subscribe ให้ด้วยนะ ก็ถือว่า แบ่งปันข้อมูลกันนะแล้วก็ทำคลิปออกมาเข้าใจไม่เข้าใจก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะเพราะว่าผมก็ยังไม่แน่นกับข้อมูลเกมนี้เท่าไหร่หรอกก็เพิ่งเล่นเหมือนท่านผู้ชมเนี่ยแหละ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกราบสวัสดีครับ